ครับ สวัสดีครับ วันนี้ เช้าวันที่ 15 เดือนอะไรวะ 15 มีนาคมนะครับ ก็ เอารถมาซ่อมครับ ซ่อมที่เดิมนะครับ ปีที่แล้วผมซ่อม เบรกหน้า เปลี่ยนทั้งจานเบรกทั้ง ผ้าเบรก แล้วก็ รู้สึกจะทำ alignment เปลี่ยนยาง อันนี้ปีที่แล้วประมาณเดือน สิงหานะครับ เปลี่ยนเบรกประมาณ เปลี่ยนยางประมาณกรกฎาเปลี่ยนเบรกประมาณสิงหา แล้วก็ ทำ alignment เนี่ยประมาณ เดือนธันวา 2012 ครับ ทำ alignment แค่นั้นเองนะ มีไม่กี่อย่าง อ๋อ แล้วก็มีทำสีรถ อันนั้นไม่มีอะไร ไม่มีปัญหา แต่ที่ปัญหานี่คือ ไอ้ที่ทำ3อย่างไปปีที่แล้วเนี่ยครับ วันนี้ผมทำมันใหม่หมดเลย เพราะว่า อย่างแรกคือเบรกครับ เบรกหลังผมจะหมดอยู่แล้ว วันนั้นไม่ใช่ประเด็น แต่เบรกหน้าผมเพิ่งเปลี่ยนไป ตอนนี้เบรกหมดครับ ไม่ใช่อะไร เบรกหมด เบรกหน้าหมด คือตัวข้างนอกมันจะมีผ้าเบรกด้านในกับด้านนอกครับ ด้านนอกเนี่ยเหลือบานเลยครับ แต่ว่าด้านในเกลี้ยงครับ ไม่เหลือ ก็ไม่มั่นใจไม่แน่ใจว่าทำไมถึงหมดไม่เท่ากัน มันตอนที่ทำมันสามารถปรับได้หรือว่าอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องหรอกครับ อันนั้นคืออย่างหนึ่ง เสียนั้นไปแล้วครับ คือต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย จานเบรกก็โดนกินไปหมดแล้วครับ เพราะว่า ก็เคยปรึกษา คนอื่นว่าเฮ้ยเบรกมีเสียงทำอะไรแต่ก็ ไม่ได้รับคำแนะนำอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็ ทำ alignment ครับ ก่อนทำก็ ยังโอเค แล้วก็ ไม่จริงๆไม่น่าหาเรื่องทำมากกว่า เพราะว่าทำไปแล้วเราก็ต้องมาทำใหม่ เสียเงินเบิ้ล2เท่าครับ เสียใจมากครับ เงินเก็บแทบไม่เหลือ ไม่เหลือสิ้น หมดสิ้น เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ้นเนื้อประดาตัว หมดเกลี้ยงเลยพูดจริงครับ นี่แค่เปลี่ยนยาง ตีแบบ อันนี้ลดให้นะครับ ตีแบบเปลี่ยนยาง200สองคู่หน้า200แล้วก็200เหรียญนะครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวเปลี่ยนเบรกประมาณ400 4ล้อครับ ตกล้อละ100ข้างละ100เลย เทพมาก เปลี่ยนเป็นร้อยอะเปลี่ยนไม่เท่าไหร่ครับ ซ่อมซ้ำเนี่ยมันเจ็บตรงนี้ครับ มันเจ็บตรงซ่อมซ้ำเนี่ยครับ อาการเดิมครับ ซ่อมแล้วไม่หาย เป็นอุทาหรณ์สอนใจของตัวเองเลยครับว่า ให้ไปซ่อมที่แบบ มันก็พูดยากครับ เพราะเราถ้าบางที่เราไม่เคยซ่อมแบบอย่างเงี้ย บางที่เราไม่เคยซ่อม เราก็ต้องลองซ่อมดูก่อนใช่ไหมแล้วก็ถึงจะรู้ว่าดีไม่ดีมันก็ต้องใช้เวลาเป็นตัวพิสูจน์เป็นตัววัด แต่บอกไว้เลยครับว่าถ้าไม่ว่าจะที่ไทยที่ประเทศไหนแห่งไหนในโลกเนี่ยครับ ถ้าที่นั่นเนี่ยคุณซ่อมแล้ว คุณต้องมาซ่อมซ้ำอีกเนี่ย บอกไว้เลยครับว่า ให้ไปหาที่อื่น ให้ยอมเสียเวลาไปหาที่อื่นทำใหม่ดีกว่า แต่ถ้าชิคาโก้นะครับ ชิคาโก้นะครับ ผมบอกเลยว่า ยอมจ่ายราคาปกติดีกว่าเรียกว่าราคาปกติดีกว่า ไม่ต้องไปจ่ายถูกครับ มันไม่มีของถูกหรอกครับ มีแค่ฝันมากฝันน้อย แต่ว่าของคุณภาพนะครับ อยู่ที่ถนน address อะไรวะ อยู่ตรงเป็นอู่ที่อยู่ตรงบนถนนเชอริแดนกับ เออร์วิงพาร์คนะครับ ที่นี่ผมว่านี่แหละครับ รถเสียก็มาที่นี่แหละ3 วันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์ตั้งแต่วันพุธ วันพุธไปเปลี่ยนล้อ200วันนี้ก็ซัดไปอีก400ครับ รวมแล้วเป็น600กว่า ทีแรกว่าคิดว่าจะทำอะไรเมนครับ แต่ไปไปมาๆแล้วถ้าไม่ใช่คนไทยอยากซื้อนะครับ ผมจะไม่บอกอะไรเลยว่าควรไปทำอะไรเมน แต่ถ้า ยังไงอะ ถ้าขายคนไทยอะ ผม จะกลับแล้วไง จะไม่อยู่ที่นี่แล้วก็อยากจริงอยากขายคนไทยนะมันขายน่าจะขายง่ายคุยกันง่ายกว่า แต่คนไทยคงไม่น่าไม่มีใครสนใจครับ ราคาพิเศษเลยคนไทย 7,000 เอาเปล่าไม่มีใครเอาครับ ขายฝรั่งขายประกาศขายผมคงขาย 8,000 แล้วครับ ราคาในใจผมอะ 7,000 ต่ำกว่านี้ผมคงไม่อยากขายอะไรเพราะผมเพิ่งซ่อมมาเนี่ย ตอนแรกราคาในใจอยู่ที่ 6,000 ครับแต่พอซ่อมอย่างนี้รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยคนซื้อไปแม่งไม่ต้องทำอะไรเลยดีกว่า ก็ไม่ได้เรียกว่า ไปเช็คราคาได้เลยครับ รถผมรุ่นนี้ปีนี้ไม่แค่ 72,000 ครับตอนนี้ไม่ถึงจริงๆครับยังไม่ถึง 72,000 ด้วยผมปัดขึ้น 72,000 ไมล์เนี่ยรถปี 2006 เนี่ย ราคามันก็ ขาย 8,000 นี่ ก็ถือว่าธรรมดาผมว่าธรรมดา แต่ถ้าแบบ 7,000 เนี่ยผมขายให้เนี่ยแบบ มันไม่ต้องซ่อมเลยอะ มีปัญหาแค่เรื่อง alignment แค่นั้นเอง ถ้า alignment ผมไม่รู้ราคาหรอกว่ามันทำอะไรเท่าไหร่แต่ แทบไม่มีอะไรต้องซ่อมเลยครับ น้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนก่อนจะ 3,000 ไมล์ซะอีก แล้วก็อะไรกัน ที่ปัดน้ำฝนใหม่ครับผมเพิ่งเปลี่ยนไปซื้อแบบ ไม่รู้แพงว่าอะไร20อะ แพงป่ะ สองฝั่งก็ซัดไปเกือบ40ครับ มีอะไรกัน สีทำใหม่มา ตรง bumper นะครับ bumper เพราะว่าอีคนเก่ามัน คนไทยนี่แหละบอกว่ามันถอยไปชนอะไรก็ไม่รู้ ก็บุบเข้าไปแล้วมันก็เด้งกลับมาแต่พอเด้งกลับมาเนี่ยสีลอกไปหมดเลยครับก็เลยไปทำใหม่ แต่ว่าล่าสุดโดน มือดีครับ ขูดไปละท้ายหลุดไปเป็น ประมาณเล็บนิ้วโป้งครับ เล็บนิ้วนางเด้อเล็บนิ้วนางเล็บนิ้วโป้งใหญ่ไป ประมาณเล็บนิ้วนางเล็บนิ้วโป้งก็เลยไม่ต่างกันเท่าไหร่ ประมาณเล็บนิ้วโป้งครับโดนไปหลุดไปถึงเนื้อนะครับแต่มันเป็นที่ bumper ครับมันเป็นพลาสติกมัน ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรครับมัน ไม่เท่าไหร่ แค่สีตรงท้ายเมืองนี้นะครับ ถ้า bumper หน้า bumper หลังคุณไม่มีรอยนะครับ แสดงว่าคุณจอดใน garage ส่วนตัวนะครับ ไม่เคยจอดบนถนน ก็ไม่แน่ครับจอดใน garage เผลอไปจอดบนถนนแป๊บเดียวอาจจะโดนก็ได้ที่นี่รถไม่เป็นรอย ที่นี่หายากครับ แล้วก็ มีอะไรจะพูดอีกนะ ก็มีความในใจแค่นี้ครับ อยากส่งข้อความไปถึง ผู้ประกอบการทุกคนนะครับ ที่ต้อง ดีลที่ต้องอะไรอะ ที่ต้องเจอกับลูกค้าเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมรถหรือว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับการบริการการซ่อมแซมอะไรเงี้ยครับ ผมอยากบอกเลยนะครับ ถ้าคุณทำไม่ได้นะครับ หรือคุณไม่มั่นใจนะครับ ว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมัน ไม่ใช่ที่คุณถนัดนะครับ หรือคุณทำไม่ได้เนี่ย ก็บอกไปเลยว่าทำไม่ได้ ไม่ทำนะครับ คนก็เข้าใจ ไม่มีใครมาว่าคุณหรอกครับ ว่าเฮ้ย ทำไม ไม่ทำไม่ได้ ทำไมไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย มันรู้อยู่แล้วอ่ะ ก็ทำไม่ได้จะให้ผมทำไหมล่ะ ถ้าผมทำมาแล้ว ถ้ามันทำออกมาไม่ดี ซ่อมบ้านทำบ้านสร้างบ้านเนี่ยครับ คุณถนัดเรื่องก่ออิฐก่ออะไร แต่คุณบอก เฮ้ย คุณบอกคุณสร้างบ้านได้ แล้วคุณไม่มั่นใจโครงสร้างบ้านคุณ ทำมาไม่ดี คนอยู่ บ้านพังมา ซวยกันหมดนะครับ คนลูกค้าครับ แม่งเซ็งมากครับ เวลาทำก็ให้รู้จริงๆ ไม่รู้จริงก็อย่าทำนะครับ มันเป็นต้นทุนของคนอื่น ก็ ส่วนตัวผมเองครับ ถ้ากลับตายภายก็คงทำอาชีพ คงไม่ได้ซ่อมแซมอะไรหรอกครับ เป็นอาชีพ ค้าขายธรรมดานะครับ ทำของเอามาขายให้คนกินเนี่ยครับ มันก็เป็นอีกแง่คิดหนึ่งว่าทำของให้คนกิน ก็คล้ายๆกันนะครับว่า ทำให้คนกินก็ต้องทำให้ดี ไม่ใช่กินแล้วท้องเสีย หรือว่ามีแบบสิ่งแปลกปลอมไป เจือปนอะไรอย่างนั้น มันก็ คิดถึงตัวเองครับ เมื่อตัวเองทำคอมของตัวเองทำซะดีเลยครับ แต่พอทำของลูกค้าของคนอื่นทำแบบ ทำส่งๆ ทำแบบ มันต้องเรียกว่าใจอะครับ ต้องใช้ใจ มันเป็นอาชีพตัวเอง มันเป็นอะไรที่หล่อเลี้ยงตัวเองอะ เราควรจะให้ความสำคัญกับมัน ถ้ามันใช่สิ่งที่คุณชอบจริงๆอะ ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณชอบจริงๆเนี่ย เป็นสิ่งที่คุณรักที่คุณจะทำ คุณก็ควรจะทำให้มันดีครับ มีเท่านี้ครับ ส่ง เป็นข้อความที่อยากส่งให้ถึงผู้ประกอบการทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดี ถ้าฟังแล้วเข้าใจก็ดีครับ มีอะไรก็โทรมาครับ เข้าใจปะ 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 ไปละ เฮ้ย ดูนี้ดีกว่า ลากันด้วยภาพทีเด็ดนะครับ